เทศบาลตำบลบางปูจัดโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2563 ณ ไร่ความสุขปลูกได้นายชาติชายอุทัยพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2563 ณ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงเทศบาลตำบลบางปูหรือไร่ความสุขปลูกได้ตำบลบางปูอำเภอเมืองสมุทรปราการโดยมีดร.พิมพ์ลักษณ์ร่วมสุขปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีตำบลบางปูกล่าวรายงานโดยเทศบาลตำบลบางปูได้จัดทำโครงการพัฒนาศักยภาพแกนนำโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในครั้งนี้ก็เพื่อให้ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการชุมชนได้พัฒนาศักยภาพและนำองค์ความรู้ที่ได้มาประยุกต์ใช้พัฒนาท้องถิ่นและชุมชนของตนเองรวมทั้งเพื่อให้ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการชุมชนได้ศึกษาเรียนรู้และน้อมนำองค์ความรู้ตามแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกลับมาพัฒนาต่อยอดเป็นต้นแบบในการพัฒนาชุมชนของตนเองอย่างยั่งยืนและเพื่อให้ผู้นำชุมชนและคณะกรรมการชุมชนได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อก่อให้เกิดความรักความสามัคคีซึ่งกิจกรรมดังกล่าวเป็นการลดรายจ่ายแล้วยังเพิ่มรายได้อีกด้วยสำหรับโครงการพัฒนาศักยภาพกลุ่มผู้นำชุมชนตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงประจำปีงบประมาณ 2563 ในครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมโครงการประกอบไปด้วยนายธีรพลชุนเจริญอดีตนายกเทศมนตรีตำบลบางปูนายอดุลอนุชปรีดาอดีตรองนายกเทศมนตรีตำบลบางปูนางสิริพรยงสงวนชัยเรืออากาศตรีเฉลิมชาติไวยวีลาประธานกลุ่มเพื่อนนายกนายฐานิตน้อยเพ็งอดีตรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยนายธีรพลสิรินานุวัฒน์ปลัดจังหวัดสมุทรปราการนายชัยพรพรหมสุวรรณผอ.สำนักงานระบายน้ำชลหารพิจิตรพันตำรวจเอกวิชิตบุญชินวุฒิกุลรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดสมุทรปราการพันตำรวจเอกพิสุทธิ์จันทรสุวรรณผู้กำกับสภ.บางปูพันเอกทันพิสิทธิ์โพนอกผู้อำนวยการกองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบกพันตำรวจเอกดิเรกปลังดีรองผู้บังคับการภูธรจังหวัดนครราชสีมาร้อยตรีนิเวศชูปานเจ้าหน้าที่ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบกนายรุ่งศักดิ์แสงสิริผู้อำนวยการสถานีพัฒนาที่ดินสมุทรปราการตลอดจนประธานชุมชนคณะกรรมการชุมชนผู้นำชุมชนหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนคณะผู้บริหารเจ้าที่เทศบาลตำบลบางปูรวมทั้งสิ้นจำนวน800คนเข้าร่วมกิจกรรมพร้อมเยี่ยมชมฐานการเรียนรู้จำนวน4ซุ้ม12ฐานซุ้มที่1ฐานการเรียนรู้1ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะนาวฐานการเรียนรู้2สาธิตการให้อาหารปลาและผลิตภัณฑ์น้ำสมุนไพรรับผิดชอบโดยกองวิชาการและแผนงานและกองช่างสุขาภิบาลส่วนซุ้มที่2ฐานการเรียนรู้ที่1การหมักจุลินทรีย์ EM ฐานการเรียนรู้2การทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงฐานการเรียนรู้3การทำปุ๋ยพืชสดรับผิดชอบโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมซุ้มที่3ฐานการเรียนรู้ที่1เรือนเพาะชำและไร่แก้วมังกรฐานการเรียนรู้ 2 ซุ้มไม้เลื้อย ฐานการเรียนรู้ 3 สวนดอกไม้และพืชผักสวนครัว ฐานการเรียนรู้ 4 ไร่มะละกอ ฐานการเรียนรู้ 5 ไร่ฟักทอง และฐานการเรียนรู้ 7 ผักไฮโดรโปนิก ซึ่งรับผิดชอบโดยกองสวัสดิการสังคมและกองช่าง ซุ้มที่ 4 ฐานการเรียนรู้ 1 สาธิตการจับปลา แยกเป็นจุดถ่ายภาพ จุดพายเรือ และจุดผลิตภัณฑ์จากป่า รับผิดชอบโดยกองคลัง และสำนักงานปลัดเทศบาล ทีมข่าว AEC TV Channel ราย